Happy birthday to me Happy birthday to me Happy birthday Happy birthday Happy birthday to me ให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันไปนานๆเลย เพราะว่าเราก็จะอยู่กับทุกคนนานๆเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีนะคะสุขสันต์วันเกิดครับ ขอบคุณค่ะ สิบแปดแล้วนะคะ ทุกคนเปี่ยมสิบแปดแล้วนะ แต่ตอนนี้ก็คือเรายังไม่ได้กินข้าวเลย สิบแปดแล้วเวลาผ่านไปเร็วจัง จริงผ่านไปเร็วมาก เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันตั้งแต่เปี่ยมเท่าไหร่นะ สิบสาม เรียนที่ไหนยังไม่ติดที่ไหนเลยค่ะ ใช่ ตอนนี้กำลังจะยื่นรอบสี่ของลาดกระบังค่ะ เป็นเอกอังกฤษ <laughs> ใช่ นึกว่าสจังอยู่ด้วย สจังไม่ได้อยู่ด้วยค่ะ สจังมาให้ของขวัญเฉยๆ แล้วก็กลับไป ใช่ เพราะว่า เพราะว่าแม่เราไปทำงานข้างนอกแล้ว ถ้าสจังจะมานอนมันเสี่ยง เรากับแม่ก็ยังอยู่แยกกันเลยอะไรเงี้ย Strawberry cake or chocolate cake I love I love strawberry cake นะ but I love chocolate cake too นะ <laughs> สำเนียงไทยปะเอาเข้ามาเลยเหรอ จะให้จุดตรงนี้เลยเหรอ กินในไลฟ์เลยเหรอ เอาจริงปะเนี่ย เดี๋ยวไปเอาแป๊บหนึ่งไปเอาแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมา ก็คืออันนี้ไฟแช็กไว้ไว้จุดเทียนหอม แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้จุดเลยเพราะว่าเพราะเปิดเทียนหอมไม่ออก โอ้ยหอมมากเลย ว้าว ก็คือซัจจังบอกว่าอันนี้คือสิบฟองนะคะทุกคน สิบฟองนะคะคิดว่าคนอย่างฉันกินหมดหรอ <laughs> ซัจจังก็คือ อุ้ย ซัจจังก็คือจะแคปตรงนี้ไปไอ้นี่เองเลยปะซัจจังทำเองนะคะ ทุกคน อันนี้ซัจจังทำเองนะ แบบซัจจังทำมา คือเราบ่นว่าอยากกินมานานแล้ว เราบ่นว่าอยากกินมานานแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้กินสักที เพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้ไปหาซัจจังสักทีนะฮะ เนื่องในวันเกิดนะครับ แล้วทำไมผมไปแกะข้างล่างล่ะครับเนี่ย งงตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย ผมเออช่วงนี้เออตั้งแต่ที่กลับมานอนเลยแล้วนะ ทุกวันนี้ก็คือนอนสามทุ่มครึ่งนะ เพราะว่าไปหาหมอมา แล้วหมอก็ให้ไปกินวิตามินที่ช่วยทำให้หลับง่ายขึ้นอะไรเงี้ย ใช่ แล้วก็หลับง่ายขึ้น เราก็หลับสามทุ่มครึ่ง ตื่นประมาณเจ็ดโมงแปดโมงอะไรเงี้ย ใช่ เราร้องภาษาเดียวไหม Happy Happy Birthday นี่นี่ไงเค้กของเธอปักแกนวันเกิด ปิดไฟได้เหรอ เอ้า <laughs> เนี่ยคนคนเด๋อ <laughs> ผมจุดไม่เป็นอ่ะ ไม่ได้แล้ว กีฬากีฬา Happy birthday to me Happy birthday to me Happy birthday Happy birthday Happy birthday to me 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 우리 사랑 삐엄씨 생일 축하합니다. 어란저비 메테토 ดันจะมีโยเมเตโต อะไรอ่ะ แล้วร้องอะไรต่อ อูลีจะพูดว่าอูลีอีกแล้วไม่ได้ฉันจะเรียนภาษาญี่ปุ่นกับภาษาเกาหลีผสมกันไม่ได้นะคะ โอเค เย้ดันจะมีโยเมเตโต โอเค เราจะเป่าแล้วนะสจังพร้อมอัดหรือยังครับ I can do so day back it up back it up I gotta hit that right so นักกวอนักกวอขอให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆนะครับ ไม่ว่าในปีนี้หรือปีไหนตลอดไปตลอดปีนะฮะ ขอให้ทุกคนเติบโตไปด้วยกันนะฮะ แล้วก็เป็นความสุขของซึ่งกันและกันนะ อ่า เข้าซีนดราม่าไม่นะบ้ากันนะ ให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันไปนานๆเลย เพราะว่าเราก็จะอยู่กับทุกคนนานๆเหมือนกันนะครับโอ้ยทำไมทำไมไฟแบบนี้ฉันดูไม่ค่อยมีใต้ตาไอ้ฉันรู้สึกพิธีรีตองมากขอให้ตัวเองรวยขึ้น โอเค จะเป่าแล้วนะ ขอบคุณสำหรับทุกคำอวยพรเลยนะคะ เป่าแล้วนะ <laughs> นี่ถ้าว่าซัดจังอยู่ใกล้ๆซัดจังตบแล้วนะ เย้โอดันจูเบียเมเตโต ว้าว ว้าว เย้สิบแปดแล้วนะทุกคนเอาสิบแปดแล้วนะเขาไม่ใช่เด็กแล้วนะ เป็นเพื่อนกับจ๋าจ๋าแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือแค่น้องซัดจังที่ยังอายุสิบเจ็ดขวบนะคะ กินเค้กให้ดูเลยได้เลย เราใช้ตะเกียบกิน อุ้ยน้ำตาเทียนหล่นอะเราเราพูดนานไปเหรอ อืมโอเคทำไมอะเคี้ยวอยู่มันเข้าที่ลิ้นลิ้นมันรับรสนะทุกคน มันก็ต้องอร่อยตั้งแต่อยู่ในลิ้นสิ สีหน้าแบบที่บ้านไม่มีซัดจังละสิ ฉันคิดว่าฉันจะต้องโดนดักตบขึ้นสักวันอะเออจริงๆ เธอฉันจะกินหมดจริงๆหรอมันเยอะมากเลยอะซัดจัง ฉันไม่สามารถนะ ฉันไม่ได้ เธอก็รู้ว่าคือเปี่ยมอะเพิ่งไปตรวจสุขภาพประจำปีมาเมื่อวันวันจันทร์ที่ผ่านมา นั่นแหละคือสาเหตุที่ทำให้กลับมานอนไว เพราะว่าหมอให้กินวิตามินที่ทำให้แบบหลับง่ายขึ้น เพราะว่าเป็นคนนอนไม่พอแล้วก็กินข้าวไม่ได้ น้ำหนักตอนเนี้ยคือ สี่สิบสอง ซึ่งแบบลดมาเยอะมาก เพราะว่าเมื่อกลางปีที่แล้วหนัก สี่สิบแปด มั้ง แล้วลดลงมาเหลือ สี่สิบสอง เพราะว่าอยู่แต่บ้านกินข้าววันละมื้ออะไรเงี้ย คือพยายามกินแล้วอะมันมันมันกินได้น้อยลงอะอยากกินด้วยมากินเลยค่ะ ทุกคนอ้าปากนะคะ เราจะป้อนทุกคนเอง อ้าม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 วันก่อนเปิดไข่นุ้ยซะจังเลยทำไข่ม้วนมาสินะ เหมือนทำมาแกล้งกัน เหมือนเหมือนโกเหมือนแค้นอะเหมือนแบบว่าแกแกร้องไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ยก็เลยอันนี้มาให้อ๋อซะจังบอกเก็บไว้กินพรุ่งนี้เอาได้เลย แฟนอนุญาตแล้วนะคะ ว่าให้เก็บไปกินพรุ่งนี้ได้ เอ้ยไม่ใช่เพื่อนเพื่อนเพื่อนบอกว่าเก็บไปกินพรุ่งนี้ได้โอยาสุมิฝันดีนะคะทุกคนชันใจโอ good night sweet dream อันยองโอยาสุมิบายบาย ขอบคุณสำหรับทุกคำอวยพรนะคะ บ๊ายบายไปแล้ว โอยาสุมิโอยาสุมิ